สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่หวยออกไปเรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราหวังและปรารถนาไม่มากก็น้อยตามกำลังบุญกำลังศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ก็มีหลาย ๆ คนที่ส่งไลน์เข้ามาบอกว่ามีโชคมีลาภไปตามๆกัน ก็ดีใจกันหลาย ๆ ท่านที่ประสบความสำเร็จบ้างมากบ้างน้อยบ้างตามบุญตามกรรมนะครับ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับ โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป ไปสิ้นสุดที่วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้เท่านั้นไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมา หรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ไปแล้วนะครับ เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับ ฝากไว้นิดหนึ่งครับ ช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผม หมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับวันแรกนะครับ ก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์มาดูซิว่าดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์เดือนนี้เป็นอย่างไร ปักนี้เป็นแบบไหนนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ดูเหมือนว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจบางทีบางครั้งในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ หรือสถานการณ์ที่มันล่อแหลมการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น อาจจะส่งผลในด้านลบต่อเราก็ได้ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์อาจกำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วก็ไม่ควรตัดสินใจต้องรอให้ผ่านพ้นประมาณช่วงสักวันที่ สิบสี่ สิบห้า ไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจจึงจะดีที่สุดนะครับ เรื่องของการงานก็เหมือนกับว่าบางคนก็อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานแต่ก็ยังแบบลังเลใจอยู่ว่าจะเอาอย่างไร จะอยู่ที่นี่ต่อหรือว่าจะย้ายไปหรือว่าจะลาออกหรือว่าจะทำยังไงล้วนแล้วแต่มีเรื่องให้ต้องปวดหัวมีเรื่องให้กังวลใจแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ อุปสรรคปัญหาของคนที่เกิดในวันจันทร์รอบปักนี้คือต้องระมัดระวังปัญหาที่มันขบคิดแล้วไม่แตก หรืออาจจะพูดง่ายๆว่ามืดแปดด้านอยู่ในช่วงเวลาที่ดวงชะตามันหยุดนิ่งชั่วขณะหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์อาจจะหาโอกาสเข้าวัดทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงหรือไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนศรัทธาอย่างไร อุปสรรคปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาด จะส่งผลต่อเราในระยะยาวๆอาจจะทำให้เราเกิดความกังวลใจเกิดความเครียดได้ เพราะฉะนั้นหากแม้คนเกิดวันจันทร์ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก่อนจะตัดสินใจอะไรในรอบปักนี้ควรที่จะประวิงหรือว่า พิจารณาให้รอบคอบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจจะดีที่สุดครับ คนเกิดในวันจันทร์ในเรื่องของโชคลาภการเงินเดี๋ยวมาดูซิว่าการเงินในรอบปักนี้เป็นอย่างไรนะครับ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม การเงินของท่านที่เกิดในวันจันทร์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีเหตุมีผลที่จะต้องจำใจจ่ายเงินจำใจเสียเงิน หรือมีเรื่องให้ต้องเสียเงินแม้เราจะพยายามทักท้วงแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลจำเป็นที่จะต้องเสีย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดความทุกข์ใจทรมานใจพอสมควรทีเดียวนะครับ คนเกิดวันจันทร์ในรอบปักนี้ดวงการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อาจจะยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อโชคเรื่องของการเงินยังไม่ค่อยดีผมก็ขออนุญาตที่จะไม่บอกเรื่องของเลขมงคลแต่จะแนะนำเรื่องบุญกุศลให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์นอกเหนือจากทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วคนเกิดวันจันทร์อาจจะทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบุญกับทางโรงพยาบาลโรคหัวใจหรือมูลนิธิโรคหัวใจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยสุดมันก็อาจจะส่งผลให้การเงินการงานของเราราบรื่นไปด้วยนะครับสำหรับอุปสรรคปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนเกิดวันจันทร์ก็คือเรื่องของชีวิตคู่เรื่องของความรักในรอบปักนี้ดูเหมือนจะอึมครึมตึงๆพอสมควรทีเดียวหากแม้นอะไรที่อ่อนอ่อนผ่อนตามได้ก็ควรจะยอมยอมกันไปจะดีที่สุดดีกว่าที่จะมาตั้งหลักปักฐานแล้วบดากันมาโวยวายใส่กันสุดท้ายความรักก็ไปต่อไม่ได้แล้วก็อาจจะถึงขนาดที่ว่าเลิกลาหย่าร้างเพราะนั้นคนเกิดวันจันทร์พึงระวังตรงนี้ให้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคนเกิดในวันจันทร์นะครับในช่วงปักนี้อย่างผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่ากรณีอยากจะทำอะไรอยู่แต่ตัดสินใจอะไรอย่าเพิ่งตัดสินใจรอคอยไปก่อนปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปก่อนแล้วรอจังหวะเวลาที่ดีแล้วค่อยตัดสินใจนะครับเลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์รอบปักนี้ขออนุญาตยังไม่พูดถึงนะครับไว้ไปรอดูว่าท้ายๆคลิปจะมีเลขอะไรบ้างนะครับมาต่อกับคนที่เกิดในวันที่สองก็คือวันอังคารนะครับดูซิว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยปักนี้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นอย่างไรมีอะไรต้องระมัดระวังหรือไม่ท่านที่เกิดในวันอังคารดูเหมือนอยู่ในภาวะที่แบกภาระค่อนข้างหนักทีเดียว มีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้ต้องกังวลใจหลายๆอย่างถ้าเป็นเรื่องงานคุณเป็นแม่งานแบกรับภาระงานแต่เพียงผู้เดียวงานเสร็จคุณโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้างานพลาดงานไม่เสร็จคุณโดนด่าเละเทะเลยทีเดียวเพราะนั้นพึงต้องระมัดระวังคนเกิดวันอังคารมีภาระต้องรับผิดชอบหลายอย่างการเงินก็อาจจะดูติดขัดไม่ค่อยราบรื่นการงานก็อาจจะดูหนักแล้วก็เหนื่อยจนส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นบั้นเอวเป็นสันหลังหรือว่าเป็นข้อเข่าข้อศอกพึงต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับหากมองถึงอุปสรรคปัญหาของคนเกิดในวันอังคารรอบปักนี้คืออะไรเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดในวันอังคารอุปสรรคจะผ่านพ้นโดยที่ตัวเราเองเข้าไปแก้ไขหรือทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้ทุกอย่างมันผ่านไปเองอยู่ในช่วงเวลาที่บุญธรรมกรรมแต่งจะเป็นตัวจำแนกหรือจัดสรรไปเองเป็นแบบนี้นะครับคนเกิดในวันอังคารมาดูซิว่าในรอบปักนี้ดวงการเงินเป็นอย่างไรการเงินคนเกิดในวันอังคารนะครับต้องบอกว่า แม้การงานเจ้าชะตาอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ดวงการเงินถือว่ามีเรื่องดีๆปรากฏเข้ามาหลายๆอย่างใครเกิดวันอังคารแล้วกำลังอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารแนวโน้มที่คุณจะทำสำเร็จมีสูงนะครับหรือถ้าคนเกิดวันอังคารกำลังอยากจะไปกู้เงินมาต่อยอดทางธุรกิจหรือต่อบ้านขอเติมบ้านรถราอะไรต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องดีๆปรากฏขึ้นนั่นแสดงถึงคนเกิดในวันอังคารยังพอหมุนเงินอยู่ในระดับที่ดีในรอบปักนี้แล้วถ้ามองถึงเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีไหมท่านที่เกิดในวันอังคารมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ครับ บางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเดินเดินอยู่มีคนหยิบยื่นลอตเตอรี่ให้หรือบางทีไปเจอดาวคู่มิตรแล้วเขาเรียกเราไปดูลอตเตอรี่แล้วก็หยิบจัดหยิบยัดใส่มือให้เลยเหล่านี้จะปรากฏขึ้นสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารนะครับในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่วันที่ดีที่สุดก็คือวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเอ็ดและวันที่สิบหกนะครับแปด เก้า สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบหกเป็นวันดีในการจะเสี่ยงโชคเลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารเลขแปดนะครับเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขหกนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับแปด เก้า หนึ่ง หกสำหรับวันที่เหมาะการเสี่ยงโชคผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับคนเกิดในวันอังคารงวดวันที่สิบหกตุลาคมก่อนที่จะ ไปเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แนะนำการสร้างบุญสร้างกุศลนิดหนึ่งนะครับโดยการทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆที่ชำรุดทรุดโทรมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลาหอฉันการประเรียนหรืออะไรต่างๆก็ตาม เราอยากเราอยากร่วมบุญสร้างกุศลสามารถบริจาคร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาครับอีกอย่างหนึ่งคนเกิดในวันอังคารพึงทำก็คือการทำบุญถวายสังฆทานหรือทำบุญเททองหล่อพระเหล่านี้จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีทิศนำโชคอยู่ทางทิศเหนือและดาวคู่มิตรจะเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบขวบนะครับคนนี้จะเป็นคนหยิบจับโชคลาภให้กับคนที่เกิดในวันอังคารใครที่มีลูกหลานบริวารอายุประมาณเท่านี้นะครับจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อายุไม่เกินสิบขวบลองให้น้องเขาหยิบจับให้ดูนะครับแต่ถ้าคนเกิดวันอังคารไม่ได้เจอดาวคู่มิตรแบบนี้หรือว่าไม่มีเราสามารถที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้ตามวัดวารามที่เราไปทำบุญโดยเล็งที่คนที่มีแผงอยู่ทางทิศเหนือส่วนใหญ่เน้นผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างอวบท้วมนิดหนึ่งนะครับลักษณะเป็นแบบนี้อายุก็น่าจะไม่เกินห้าสิบปีคนเกิดวันอังคารลองดูตามนี้ครับผมคราวนี้มาต่อกันคนที่เกิดในวันพุธนะครับไม่มีพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนพุธล้วนๆเลยนะครับดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรรอบปักนี้ดวงดีไหมท่านที่เกิดในวันพุธช่วงนี้พึงต้องระมัดระวังเรื่องของการงานอาจจะไม่เป็นไปแบบที่เราคิดบางทีคุณอาจจะกำลังโดนเพ่งเล็งหรือโดนใส่ใครใส่ความเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระวังในหลายๆอย่างทั้งศึกในศึกนอกเวลาที่คุณจะทำงานทำการอะไรพึงทำด้วยความละเอียดรอบคอบยิ่งถ้าไกลอยู่ในกลุ่มงานเอกสารการเงินในช่วงนี้พึงต้องระวังเป็นพิเศษนะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธเพราะบางครั้งคุณอาจจะกำลังกลายเป็นเป้าสายตาหรือกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้นะครับเรื่องของการงานดูเหมือนมีเรื่องให้เครียดและก็กังวลพอสมควรสำหรับคนที่เกิดในวันพุธเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเจอเจอกับแรงกดดันหลากหลายบางครั้งบางทีทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้สุดท้ายสิ่งที่ feedback กลับมาคือมีแต่คำด่ามากกว่าคำชม เพราะนั้นคนเกิดในวันพุธพึงสังวรให้ดีว่าเราทำอะไรไปในรอบปักนี้ถือว่าชดใช้กรรมเก่าในภพภูมิก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องของการงานอย่าเปลี่ยนงานอย่าย้ายงานอยู่ในช่วงเวลาที่พึงต้องตั้งสติก่อนการเริ่มต้นงานทุกอย่างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนเกิดวันพุธพึงระวังเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจด้วยนะครับ มันจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ง่าย เพราะเรารู้สึกเหมือนมีใครเพ่งเล็งเราอยู่เป็นแบบนั้นนั่นเอง อุปสรรคปัญหาของคนที่เกิดในวันพุธช่วงปักนี้มีอะไรบ้าง คนเกิดวันพุธอุปสรรคปัญหาคือคุณมักจะถูกทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา ถูกใส่ความ ถูกเป่าหูให้ผู้หลักผู้ใหญ่โกรธคุณไม่พอใจคุณ แต่คุณจะต้องอดทนให้ถึงที่สุด แม้กระทั่งเรื่องราวของความรักในบางครั้งบางทีคุณอาจจะกำลังถูกปั่นหัวหรือกำลังถูกทำให้หลงผิดเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันพุธพึงตั้งสติให้รอบคอบแล้วก็รัดกุมที่สำคัญ คุณจะต้องมีเป้าหมายชีวิตที่แน่นอนหากแม้คุณคิดจะทำอะไร อย่าได้หวั่นไหวกับสถานการณ์รอบๆข้าง อุปสรรคเหล่านั้นจะค่อยๆหายไปเอง คนเกิดในวันพุธดวงชะตาถือว่าอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ในช่วงปักนี้ แล้วมาดูซิว่าการเงินคนเกิดวันพุธเป็นอย่างไร การเงินคนเกิดวันพุธกลับกลายเป็นว่ามีเรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆปรากฏเข้ามา แต่ขณะเดียวกันท่ามกลางเรื่องร้ายๆคุณมีข่าวดีจากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่รวมถึงคนเกิดในวันพุธอาจจะทำธุรกรรมทางการเงินผ่านหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซื้อรถซื้อบ้านรวมถึงใครที่กำลังอยากจะขายบ้านหรืออยากจะขายรถแนวโน้มที่คุณจะทำสำเร็จมีสูง เพราะฉะนั้นผมให้คนเกิดในวันพุธเป็นวันที่มหาเฮงอันดับที่หนึ่งในกลุ่มคนเกิดวันทั้งเจ็ดนะครับ คนเกิดในวันพุธมีดวงชะตาที่จะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ เหมือนว่าพระเจ้าท่านให้รางวัลคุณหลังจากที่คุณผ่านอะไรมาเยอะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความทุกข์ทรมานใจค่อนข้างที่จะมากมาครั้งนี้พระเจ้าพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณ คุณจะไขว่คว้าได้มากแค่ไหนอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของคนวันพุธเองนะคนเกิดวันพุธในงวดนี้แนะนำการสร้างบุญด้วยการเข้าไปหล่อพระรวมถึงการทำบุญถวายสังฆทานพวกผ้าไตรจีวรหรือทำบุญถวายพวกบาตรก็ได้นะครับรวมถึงใครที่เกิดวันพุธแล้วมีโอกาสได้เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆจะเป็นพวกเซลล์หรือจะเป็นคนที่ต้องทำงานระหว่างจังหวัดก็ได้ซื้อหยุกยาติดรถติดรารวมถึงน้ำไว้ด้วยเวลาเจอพระธุดงค์ท่านเดินธุดงค์อยู่หรือว่าผ่านวัดวารามที่เป็นวัดป่าสำนักสงฆ์ก็แวะเข้าไปทำบุญถวายสังฆทานยาหรือน้ำดื่มพวกนั้นได้เลยนะครับจะส่งผลดลบันดาลให้เกิดอานิสงส์เรื่องของโชคลาภการเงินมากยิ่งขึ้นโดยภาพรวมคนเกิดในวันพุธดวงการเงินดีโชคลาภถือว่ามาอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลกับชีวิตเลขนำโชคของคนเกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้างงวดนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับเลขคนเกิดวันพุธก็คือ เลขห้านะครับศูนย์ออกไปแล้วนะฮะห้าศูนย์เลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวใครที่เกิดในวันพุธชอบแบบไหนอย่างไรก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันพฤหัสดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรในรอบปักนี้ดวงชะตามีอะไรต้องระมัดระวังมีอะไรต้องกังวลใจหรือไม่ช่วงนี้ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับอะไรก็ตามที่เคยผ่านๆมาปัญหาต่างๆเริ่มที่จะบรรเทาเบาบางเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นหากแม้คุณกำลังมีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องวิตกกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่องการเงินช่วงปักนี้จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มยิ้มออกได้นะครับเริ่มลืมตาอ้าปากได้สำหรับคนเกิดในวันพฤหัสดวงการงานเด่นกับคนที่ทำธุรกิจหรือทำงานประเภทติดต่อสื่อสารพูดคุยยิ่งถ้าใครที่เป็นเซลล์ขายรถขายบ้านแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับรวมถึงอาชีพนายหน้าก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาบริการค่อนข้างที่จะมากคุณจะสามารถปิดได้หรือไม่อยู่ที่ตัวของคุณเองนะครับหมายถึงปิดการขายนะครับไม่ได้ปิดปากตัวเองนะต้องบอกว่าแบบนั้นนะครับโดยรวมคนเกิดในวันพฤหัสถือว่าเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแล้วมาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาคนเกิดวันพฤหัสมีอะไรบ้างในรอบปักนี้ อุปสรรคปัญหาของคนเกิดวันพฤหัสคือคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเหงาโดดเดี่ยวไม่ค่อยมีคนเอาใจใส่ดูแลส่วนใหญ่มักจะใช้คุณแล้วก็หลงหลงลืมลืมเวลาที่คุณทำงานเสร็จ หาคนที่จริงใจค่อนข้างที่จะยากทำให้คุณเกิดความอ้างว้างหรือว่าเกิดความเหงาได้ คุณอยากให้ใครสักคนหนึ่งมาดูแลอยากได้ใครสักคนหนึ่งมาปลอบประโลมเวลาที่คุณทุกข์หรือเวลาที่คุณเหงานี่คืออุปสรรคปัญหาที่คนเกิดวันพฤหัสกำลังเจออยู่ณตอนนี้คนที่แต่งงานมีครอบครัวก็หมายถึงว่าอยากให้คู่สามีภรรยามาดูแลใจใส่บ้าง มาพูดด้วยคำพูดที่เป็นภาษาดอกไม้บ้างลักษณะเหล่านี้จะปรากฏขึ้นนะครับ และถ้าถามว่าอุปสรรคเหล่านี้จะดีขึ้นช่วงไหนก็ต้องบอกว่าช่วงประมาณกลางๆเดือนไปแล้วเรื่องราวต่างๆของคนเกิดวันพฤหัสก็จะค่อยเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นในที่สุดครับถ้าว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยดวงการเงินในช่วงปักนี้เป็นอย่างไรบ้างมาว่ากันเลยครับคนที่เกิดในวันพฤหัสดวงการงานเจ้าชะตาถือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่การเงินยังติดติดขัดขัดรู้สึกฝืดๆอยู่ในช่วงนี้นะครับในกรณีถ้าเรามีเหตุที่จะต้องจ่ายต้องใช้มากๆดูเหมือนว่าคุณกำลังวิตกกังวลพอสมควรทีเดียวอยู่ในภาวะที่อาจจะต้องหยิบยืมหรือหางานพิเศษงานเสริมทำจึงจะดีที่สุดนะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคคนเกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรรอบปักนี้ต้องบอกว่าเน้นการเสี่ยงโชคแบบใต้ดินดีที่สุดนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสเลขนำโชคคนเกิดวันพฤหัสมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวก็คือเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งครับเป็นแบบนี้นะสำหรับคนเกิดในวันพฤหัสคราวนี้มาต่อกันคนที่เกิดในวันศุกร์ดูซิว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในรอบปักนี้ดูที่เจ้าชะตาก่อนนะครับสำคัญมากเพราะเจ้าชะตานี่แหละจะเป็นตัวต้นเหตุที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีหรือไม่ดีคนเกิดในวันศุกร์ดวงในรอบปักนี้ถือว่ามีความสุขร่มรื่นกับครอบครัวรวมถึงการงานที่คุณทำตอนนี้เดินทางมาถึงจุดที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์ คุณกำลังได้รับการยกย่องเอาใจใส่ดูแลทั้งจากคนรอบข้างรวมถึงเจ้านาย มีโอกาสที่จะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จที่คุณเฝ้าเพียรพยายามทำมานานพอสมควรทีเดียว โดยภาพรวมดวงคนเกิดวันศุกร์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับทั้งงานประจำหรืองานพิเศษรวมถึงครอบครัวที่คุณอยู่ด้วย ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานดูเหมือนว่าในรอบปักนี้ ดวงคนเกิดวันศุกร์ยังต้องการที่จะอยู่ที่เก่าไปก่อน รอช่วงประมาณหลังปีใหม่อาจจะค่อยๆเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้นะครับ อุปสรรคปัญหาของคนเกิดวันศุกร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาว่ากันหน่อยสิ คนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้อุปสรรคปัญหาก็คือหนึ่งคุณกังวลใจกับเรื่องเก่าๆเดิมๆที่ผ่านมาแล้ว รวมถึงคุณเหมือนไม่เคยลืมเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาในอดีตเลย อีกทั้งคุณยังจดจำมันได้อย่างแม่นยำก่อให้เกิดความวุ่นวายใจกังวลใจกับเรื่องเก่าๆเดิมแม้ว่าอนาคตข้างหน้าไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณคิด แต่คุณก็ไม่ไหวที่จะเก็บมันมาคิด ถ้ามองเรื่องของครอบครัวนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังวิตกกังวลกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับทั้งตัวคุณหรือภรรยาหรือว่าสามีของคุณ ลักษณะเป็นแบบนั้นความรักเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า คนเกิดวันศุกร์อุปสรรคเหล่านี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีครับสำหรับเรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์รอบปักนี้เป็นอย่างไรไปว่ากันสิคนเกิดวันศุกร์ถือว่าดวงการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีครับคุณกำลังจะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีสร้างสรรค์เป็นผลงานออกมาก่อให้เกิดรายได้ดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จในหลากหลายเรื่องราวเพราะนั้นโดยภาพรวมผมมองว่าคนที่เกิดในวันศุกร์ดวงการเงินถือว่าอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกครับใครที่เกิดวันศุกร์แล้วอยากจะลงทุนทำโน่นทำนี่หรือกำลังอยากจะไปทำธุรกรรมทางเงินมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จทั้งสถาบันการเงินต่างๆก็พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคนเกิดวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับ การเสี่ยงโชคคนเกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันซิในรอบปักนี้คนเกิดวันศุกร์มีอิสระเต็มที่ในการที่จะเสี่ยงโชคเวลาคุณเดินทางไปไหนมาไหนไปไหว้พระไปทำบุญก็ลองเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับดวงมีโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่แบบคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธเนี่ยมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะแต่คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยอาจจะถูกสองตัวสามตัวลักษณะเป็นแบบนี้นะครับคนเกิดวันศุกร์เวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แนะนำไปภาคตะวันออกนะครับหรือภาคเหนือก็ได้รวมถึงตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ตะวันออกก็เป็นแถวชลบุรีระยองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะแวะเข้าไปกราบนมัสการองค์หลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีแต่ถ้าไปแถวตะวันออกหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือก็แวะที่วัดหลวงพ่อพระไสยนะครับกราบขอพรขอโชคขอลาภดวงของคนเกิดวันศุกร์เป็นแบบนี้เวลาที่จะเสี่ยง เวลาที่จะเสี่ยงโชคหรือเวลาจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะดลบันดาลให้คุณสำเร็จแต่ว่าโชคไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แนะนำการสร้างบุญสร้างกุศลคนเกิดในวันศุกร์ทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ให้กับคนป่วยติดเตียงรวมถึงการทำบุญถวายข้าวปลาอาหารหรือว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งให้กับสำนักสงฆ์หรือวัดวาอารามต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันการไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนเกิดวันศุกร์ดวงชะตาดีขึ้นตามลำดับนะครับเลขนำโชคคนเกิดในวันศุกร์เลขสองเลขหนึ่งเลขเจ็ดครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวสอง หนึ่ง เจ็ดใครต้องการอยากจะสะ ใครชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองจัดกันเองนะครับเป็นแบบนี้มาต่อกันคนที่เกิดในวันเสาร์ดูซิว่าในรอบปักนี้เจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรดวงโอเคไหมคนเกิดวันเสาร์ดวงดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆอย่างนะมีช่วงเวลาของเขาเรียกว่า Happy Family Time คุณจะให้เวลาทั้งหมดอยู่กับครอบครัวรวมถึงคุณจะ take care คนในครอบครัวอย่างดีถ้าเรื่องของการงานคุณได้ทำงานแบบมีความสุขเสมือนหนึ่งคุณทำงานอยู่กับครอบครัวของคุณเองเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูเหมือนรักใคร่เอ็นดูคุณพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสในช่วงปีใหม่นี้คุณมีเกณฑ์ได้โบนัสค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ทีเดียวเพราะนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าดวงการงานโดดเด่นแล้วที่สำคัญใครที่เกิดวันเสาร์แล้วทำงานกับบริษัทต่างชาติหรือว่าดวงชะตาจะต้องเดินทางไปนู่นมานี่บ่อยๆมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศไปร่วมงานสัมมนาประชุมโน่นนี่นั่นรวมถึงการไปดูงานอย่างต่างประเทศ คนเกิดในวันเสาร์ดูเหมือนดวงการงานในรอบปีนี้มีอิสระในการทำงานค่อนข้างที่จะมากเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงใครที่รับราชการหรือใครที่กำลังรอตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นรองผบไม่ว่าจะเป็นผบเรื่องต่างๆก็ตามช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ขยับเขยื้อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนเกิดในวันเสาร์นะครับดวงการงานถือว่าโดดเด่นเป็นไปในทิศทางที่ดีอุปสรรคปัญหาของคนเกิดวันเสาร์ในรอบปักนี้มีอะไรมาดูกันซิอุปสรรคปัญหาคือคนเกิดวันเสาร์พึงต้องระมัดระวังเรื่องที่คุณเคยทำไว้แบบไม่มีใครรู้แต่มันกำลังจะกลายมาเป็นเรื่องที่คนหลายๆคนกำลังจะรู้ยิ่งถ้าใครที่แต่งการแต่งงานแล้วมีกงมีกิ๊กระวังให้ดีครอบครัวของคุณหรือคนรักคู่ครองของคุณเขาจะจับได้ใครที่ทุจริตต่อหน้าที่คนเกิดวันเสาร์พึงวางแผนให้รอบคอบมองถึงอนาคตว่าคุณจะหาทนายแบบไหนมาแก้ต่างให้ตัวเองนั่นหมายถึงว่าความลับของคุณจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปคนเกิดวันเสาร์พึงต้องระวังตรงจุดนี้ใครที่ทำงานแล้วตรงฉินมาตลอดรับรองได้เลยว่าคุณผ่านได้สบายแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานที่กลางฉินตลอดคุณจะมีปัญหาในรอบปักนี้พึงต้องระวังนะครับนี่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คนเกิดในวันเสาร์เกิดความกังวลแล้วก็ว้าวุ่นใจพอสมควรทีเดียว เรื่องราวการเงินคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรรอบปักนี้คนเกิดวันเสาร์การเงินดูเหมือนว่ามีออกมากกว่ามีเข้านะครับมีช่วงเวลาแห่งการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมากบางครั้งหมดไปกับการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หมดไปกับการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นสารพัดหรือคุณอาจจะหาเงินง่ายเกินไปจนส่งผลทำให้คุณใช้เงินแบบไม่ได้บรรยะบรรยังส่วนส่งผลให้บั้นปลายคุณจะมีแต่ความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ก็ยังมีข้อดีนะคนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินดีเวลาที่คุณจะไปทำธุรกรรมทางการเงินมักมีโอกาสที่จะได้รับการหยิบยื่นสิ่งดีๆจากสถาบันการเงินเหล่านั้นแต่ถ้าคุณรู้จักเอาเงินที่ได้มาลงทุนทำโน่นทำนี่มันก็จะก่อให้เกิดผลประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลในอนาคตเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์พึงต้องวางแผนทางการเงินให้รอบคอบรัดกุมนิดหนึ่งเรื่องราวของโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรมาดูกันสิ คนเกิดวันเสาร์ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมยังไม่ค่อยโอเคเพราะนั้นผมมองว่าหากคนเกิดวันเสาร์จะรอประวิงเวลาไปก่อนรอช่วงเวลาที่มันเหมาะสมอาจจะเป็นช่วงประมาณ วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่อยว่ากันก็จะดีที่สุดเพราะดวงชะตาการเสี่ยงโชครอบปักนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ คนเกิดวันเสาร์ในกรณีถ้าอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสำเร็จในเรื่องการงานในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของโชคลาภรอบปักนี้คนเกิดวันเสาร์พึงทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรจีวรผ้าอาบน้ำฝนรวมถึงการทำบุญถวายล่มสัปทนเพื่อที่จะเป็น บริขารของพระภิกษุสงฆ์เวลาออกพรรษาท่านจะเดินธุดงค์เหล่านี้คนเกิดในวันเสาร์ลองทำบุญตรงนี้ดูรวมถึงการทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็การทำบุญกับสถานสงเคราะห์คนชราบุญเหล่านี้จะเป็นบุญเสริมที่ทำให้คนเกิดในวันเสาร์โดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงินพอสมควรทีเดียวครับคนเกิดวันเสาร์ในรอบปักนี้โชคลาภการเสี่ยงยังไม่มีเพราะนั้นขออนุญาตที่จะไม่บอกเรื่องของเลขนำโชคนะครับมาต่อกันวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์มาดูซิว่าในรอบปักนี้เจ้าชะตาวันอาทิตย์เป็นอย่างไรมีเรื่องราวดีๆไหมคนเกิดวันอาทิตย์ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะรู้สึกอึดอัดใจพอสมควรทีเดียวถ้ามองเรื่องของการงานหมายถึงคุณรู้สึกว่าเหมือนมีใครกำลังเพ่งเล็งหรือจ้องมองคุณอยู่คุณเกิดความหวาดระแวงในหลากหลายทีเดียวเพราะฉะนั้นพึงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับคนเกิดวันอาทิตย์การงานในช่วงปักนี้ต้องพยายามใส่ใจและก็ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบเวลาจะทำอะไรก็ควรจะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษยิ่งถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มงานของช่างยนต์ช่างกลไกอะไรต่างๆหรือซ่อมรถซ่อมราเหล่านี้พึงต้องระวังให้ดีบางครั้งใส่ล้อแล้วลืมใส่น็อตขับไปรถล้อหลุดพังพินาศก็มีเพราะฉะนั้นพึงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเรื่องของการงานคนเกิดในวันอาทิตย์การงานไปได้เรื่อยๆแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอันเกิดขึ้นจากความรู้สึกเหมือนมีใครเพ่งเล็งเราอยู่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคทำให้การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ อาจต้องล้มเหลวหรือไปไม่เป็นไม่ใช่นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ยังสามารถที่จะประคองตัวเองผ่านพ้นได้ด้วยดี ในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานคนเกิดวันอาทิตย์อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานย้ายงานแม้จะมีอุปสรรคปัญหาคุณใจไม่อยู่แม้จะตัวอยู่แต่ใจคุณอยากไปอยู่ที่อื่นก็พึงต้องระวังเวลาที่ไปอยู่ที่อื่นด้วยดวงชะตาเรายังไม่เปิดมากเวลาไปอยู่ที่อื่นมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับที่อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นจะดีมากหากเราอดทนไปก่อนรอดูว่าช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่าสิ้นเดือนนี้ไปแล้วจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันอีกทีนะครับอุปสรรคปัญหาของคนเกิดวันอาทิตย์ในรอบปักนี้มีอะไรบ้างคนเกิดในวันอาทิตย์มีเรื่องราวเก่าๆที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นแผลที่คอยตอกย้ำคุณอยู่ตลอดเวลารวมถึงความฝันที่แปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคหรือเกี่ยวกับเรื่องของเทพต่างๆหรือบางครั้งคุณเหมือนคุณติดอะไรบางสิ่งบางอย่างบางทีคุณเหมือนจะแก้บนโน่นนี่นั่นแต่ก็ยังไม่ได้ทำเหล่านี้จะกลายเป็นปัญหาและอุปสรรคทำให้คนเกิดวันอาทิตย์เกิดความเครียดกังวลใจจนกระทั่งคิดมากได้เพราะฉะนั้นหากแม้เรารู้สึกแบบนี้ก็ลองจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิบหกดอก แล้วอธิษฐานว่าเรายินดีจะแก้บนทุกอย่างแต่ขอช่วงเวลาให้มันผ่านพ้นไปก่อนให้เราลืมตาปากหรือว่าผ่านพ้นวิกฤตไปก่อนแล้วเรายินดีที่จะแก้บนหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราฝันถึงนั่นเองนะครับให้ทำแบบนี้คนเกิดในวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาแบบนี้นะครับบางครั้งก็เป็นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์พึงต้องระวังนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้ สำหรับเรื่องราวการเงินเป็นอย่างไรคนเกิดวันอาทิตย์มาว่ากันการเงินดูเหมือนว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรทีเดียวขณะเดียวกันเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เองก็ดูเหมือนการหมุนเงินในรอบปักนี้ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นักนะครับบางครั้งจะไปหยิบยืมไปกู้สถาบันการเงินก็รอนานแสนนานสุดท้ายผลออกมาปรากฏว่าไม่อนุมัติเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นเพราะนั้นช่วงเวลานี้ใครเกิดวันอาทิตย์หากแม้นคุณมีทุนรอนเหลืออยู่ก็ควรจะบริหารจัดการให้ดีครับแนะนำการสร้างบุญสร้างกุศลนิดนึงสำหรับคนเกิดในวันอาทิตย์งวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทำบุญด้วยการบริจาคหลอดไฟสายไฟรวมถึงการบริจาคปัจจัย จ่ายค่าไฟให้กับวัดวารามเหล่านี้คือสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์พึงกระทำรวมถึงการทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติคนเกิดวันอาทิตย์ก็ลองทำบุญประเภทนี้ดูจะทำให้อะไรต่างๆที่มันติดขัดอยู่ราบรื่นไปได้ในกรณีถ้าคนเกิดวันอาทิตย์อยากจะเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกตุลาคมมีเกณฑ์ไหมก็ต้องบอกว่าคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับดวงชะตาแม้การเงินจะติดขัดแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคคุณจะมีโชคจากรถใหม่ป้ายแดงรวมถึงใครที่เกิดวันอาทิตย์แล้วใช้รถสีแดงลองดูนะครับเพราะดวงของคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภแต่ว่าไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่เป็นเพียงโชคลาภเล็กๆน้อยๆทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์ก็มีเลขนำโชคอย่างนี้ครับก็คือเลขเจ็ดเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวใครชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองดูกันจับคู่กันเอาเองนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับผมหมอ กฤษณ์ Surely นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเลขนำโชคงวดวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะครับแต่ทั้งหมดต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขเจ็ดสี่นะครับแล้วก็มีเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามชุดลองดูก็แล้วกันว่าคุณชอบเลขไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับกับคลิปทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันทั้งเจ็ดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์รวมถึงฝากช่อง TikTok ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะติดต่อดูดวงก็ตรงนี้ได้เลยนะครับเอาละครับกับคลิปทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับก็ขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับคนที่เกิดในราศีทั้งสิบสองราศีราศีใดจะเป็นมหาเฮงอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวรอรุ้นกันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ